กระทรวงแรงงานนะคะ ออกคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างชาติเข้าออกพื้นที่เสี่ยงหลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิดพุ่งพรวดกันเลยทีเดียวค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ อย่างสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ได้ออกประกาศขอความร่วมมือ ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างชาติเข้าออกพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีเหตุการณ์ระบาดหนักอีกหนึ่งระลอกแล้วก็ได้ทำการประสานงานกับผู้ว่าราชการนะคะ จังหวัดให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยลงพื้นที่ตรวจเช็คแรงงานในแต่ละพื้นที่ของตน เพื่อให้ทำงานได้แบบปลอดเชื้อตามมาตรการของกรมควบคุมโรคค่ะ โดยอธิบดีกรมจัดหางานอย่างสุชาติพรชัยวิเศษกุลเนี่ยก็ได้มีการเรียกผู้บริหารระดับสูงในสังกัดกระทรวงแรงงานนะคะ เข้าประชุม เพื่อที่จะประชุมขอความร่วมมือนายจ้าง แล้วก็สถานประกอบการทุกที่เนี่ยในการดำเนินการสองเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทุกกรณีในการเข้าออกพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาด แล้วก็จัดให้มีการเฝ้าระวังตรวจสอบการคัดกรองโรคอย่างการวัดอุณหภูมิ สังเกตอาการบ่งชี้เบื้องต้นนะคะ ซึ่งหากมีใครมีอาการผิดปกติเนี่ยก็จะต้องหยุดงานแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคในทันทีค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีอาการเข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคนะคะ อย่าง พี ยู ไอ เนี่ยก็สามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ฟรีที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเลยนะคะ โดยสำหรับเกณฑ์การวัดเนี่ยก็จะมีสองส่วนคืออาการอย่างอาการป่วยเป็นไข้จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะ แล้วก็ประวัติเสี่ยงอย่างการเข้าออกพื้นที่เสี่ยงหรือว่าการสัมผัสกับผู้ป่วย การอยู่ในสถานที่แออัดอย่างตลาดนัดห้างนะคะ ที่มีการพบผู้ป่วยยืนยันแล้วนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีประวัติเสี่ยงแต่ว่ายังไม่มีอาการเนี่ย ก็สามารถรับการปรึกษาได้จากหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่หรือว่าจะโทรสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ก็ได้ค่ะ